พลังงานไฟฟ้าเป็นหนึ่งในรูปแบบของพลังงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศ ทั้งในการใช้ชีวิตประจำวัน และในมิติทางเศรษฐกิจ เนื่องจากไฟฟ้าคือพลังงานที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนแทบทุกภาคส่วนของประเทศ และเพื่อให้ประเทศมีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอและยั่งยืน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน จึงได้จัดทำร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พุทธศักราช 2558 ถึง 2579 หรือ PDP 2015 แผน PDP 2015 เป็นแผนระยะยาวที่ได้รวมแผนพัฒนาพลังงานทดแทน พลังงานทางเลือก และแผนอนุรักษ์พลังงานไว้ด้วยกัน โดยหลักการจะเน้นใน 3 ประเด็นคือ 1. ความมั่นคงของระบบไฟฟ้าของประเทศ 2. ต้นทุนค่าไฟฟ้าที่เหมาะสมไม่เป็นภาระกับประชาชน และ 3. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ต้องมีน้อยที่สุด นายชวลิต พิลาชัย ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกล่าวว่า กระบวนการจัดทำแผน PDP 2015 ขณะนี้อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ จากนั้นจะปรับปรุงแก้ไขและเสนอให้คณะอนุกรรมการพยากรณ์และจัดทำแผน คาดว่าจะเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ พิจารณาอนุมัติประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ ก่อนจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบต่อไป ทั้งนี้กรอบแนวทางในการจัดทำแผน PDP 2015 จะเน้นเสริมสร้างความมั่นคงด้วยการกระจายเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันมีสัดส่วน65%โดยเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด ทำให้ต้องมีการตั้งโรงงานไฟฟ้าถ่านหินเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ นอกจากนี้ยังต้องจัดหาไฟฟ้าจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น เพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน และกำหนดให้มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในช่วงปลายของแผน รวมทั้งกำหนดกำลังผลิตไฟฟ้าสำรองไม่ต่ำกว่า15%พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพและพัฒนาระบบส่งและระบบจำหน่ายไฟฟ้า เพื่อรองรับการพัฒนาพลังงานทดแทน และการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ด้านนายไพรพลคุ้มทรัพย์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพลังงานกล่าวว่า การตั้งโรงงานไฟฟ้าถ่านหินต้องมีการศึกษาอย่างละเอียด เพื่อประโยชน์ของประชาชน
การขยายการใช้ถ่านหินเนี่ยก็มีมากแต่ว่าไม่ได้มากที่สุด อันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะชี้แจงให้เห็น แล้วก็เราก็พยายามที่จะใช้ เทคโนโลยีที่ดีที่สุด ที่ตั้งที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุด ผลกระทบที่จะมีเนี่ย ก็จะพยายามป้องกันให้ได้ดีที่สุด
สำหรับการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด ต้องมีการลงทุนตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหินประมาณ 9 แห่งตามระยะเวลาของแผน ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่มีความกังวลเกี่ยวกับการดำเนินการก่อสร้าง การบริหารจัดการว่าอาจส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เช่นเดียวกับโรงไฟฟ้าถ่านหินแม่เมาะ อีกทั้งประชาชนยังต้องการให้จัดรับฟังความคิดเห็นสาธารณะในวงกว้างมากกว่านี้ เนื่องจากแผน PDP 2015 เป็นแผนการผลิตไฟฟ้าระยะยาว 20 ปี ซึ่งมีผลโดยตรงต่อประชาชนทุกคน พลังงานไฟฟ้าเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ขับเคลื่อนให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า ดังนั้นการกำหนดแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าเพื่อสร้างความมั่นคง ทั้งด้านระบบผลิต ระบบส่ง และระบบจำหน่าย เพื่อให้ได้ต้นทุนที่เหมาะสม และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด จึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องเดินหน้าให้สำเร็จลุล่วง เพื่อให้ประเทศไทยพัฒนาต่อไปได้อย่างยั่งยืน